อาจารย์สุภัทรดิศราชธาเนี่ยทำมากับมือ นะฮะในระยะเวลา 2-3 ปีเนี่ยทำไปเยอะแยะมากมาย แล้วเดี๋ยวนี้กำลังเป็นประเด็นนะครับ ฝายแกนดินซีเมนต์ ระหว่างอาจารย์สังสิทธิ์พิรัตน์รังสรรค์ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการ นะกับสส ของพรรคก้าวไกลและพรรคประชาธิปัตย์ กำลังปะทะกันทางความคิดนะฮะว่า มันยังไงมันเป็นไปได้ไหมมันทำได้ไหมนะฮะมันสูญเปล่าหรือมันล้าสมัยอะไรต่างๆต้น ปรบมือต้อนรับอาจารย์สุภัทรดิศครับ
ครับสวัสดีท่านครับเรียนท่านประธานแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็ท่านวิทยากรครับ ผมสุภัทรดิศราชธาครับก็โชคดีครับมีโอกาสได้ทำงานเรื่องของแหล่งน้ำครับจริงๆผมพูดถึงที่มาที่เราเคยทำตอนยุคแรกครับเราทำเรื่องของฝายชะลอน้ำครับเป็นลักษณะของ ฝายชั่วคราวครับเพื่อที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้เราทำยังไงเราถึงจะมีน้ำใช้ก่อนด้วยต้นทุนที่ถูกครับในครั้งแรกครับเรามีโอกาสทำครั้งแรกสุดเลยก็คือทำแทนฝายหินทิ้งครับเป็นต้นแม่น้ำชีเลยคือปี 2558 ครับในตอนนั้นเนี่ยคือฤดูแล้งเนี่ยครับในต้นน้ำชีน้ำจะแห้งหมดเราสามารถเดินข้ามได้เลยครับซึ่งมันมีฝายเก่าเป็นฝายหินทิ้งอยู่แล้วฉะนั้นทำยังไงเราถึงจะช่วยเหลือเกษตรกรตรงอำเภอหนองบัวแดงนะครับให้มีน้ำใช้ได้ในตอนนั้นครับก็เลยพูดคุยกันหลายๆภาคส่วนครับก็เกิดเป็นเรื่องของการร่วมมือขึ้นระหว่างหลายๆหน่วยงานครับแล้วก็เราเข้าไปดูช่วยดูเรื่องของว่าเราควรที่จะทำยังไงต้นทุนในการก่อสร้างถึงจะถูกมากที่สุดเพราะว่าลำน้ำชีในตอนนั้นกว้างครับมีความกว้างเยอะมากแต่ทำไงเรามีวงเงินอยู่ที่น้อยๆเราถึงจะสามารถหาน้ำให้เกษตรกรในบริเวณนั้นใช้ได้ก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแค่เกษตรกรอย่างเดียวนะครับตรงนั้นก็จะมีน้ำเพื่ออุปโภคและบริโภคของการประปาและของบางส่วนอยู่ครับก็เลยมาคิดดูว่าทั้งนั้นเรามีต้นทุนก็คือมันเป็นฝายหินทิ้งเดิมอยู่แล้วครับพอเรามาทำออกแบบเป็นลักษณะของฝายแกนดินซีเมนต์ครับก็ใช้แรงงานของคนในพื้นที่เป็นเงินทอดผ้าป่าช่วยกันในตอนนั้นครับก็สามารถ ทำเป็นฝายได้ที่มีความสูงไม่มากนักนะครับเพราะว่าตลิ่งน้ำชีสูงประมาณสัก8 เมตรอยู่แล้วครับเราทำฝายอยู่ที่ประมาณสัก2 เมตรประมาณนี้ครับเพราะว่าเพียงแค่ชะลอน้ำเอาไว้ใช้แค่ให้สถานีสูบน้ำครับ3 สถานีสูบได้ครับก็เกิดเป็นที่มาของฝายแกนดินซีเมนต์ที่ ราคาไม่ได้สูงมากนักอยู่ที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิเมื่อปี 2558 ครับหลังจากนั้นมาเราก็มาส่งเสริมทำเรื่องของฝายชะลอน้ำครับกับตามเกษตรกรที่อยู่รอบๆของภาคอีสานครับก็ผมมีโอกาสเดินทางอยู่ประมาณสัก5 จังหวัดครับก็ใช้เรื่องของตรงไหนครับที่มันเป็นฝายชะลอน้ำเดิมแล้วมันเสียหายครับเราก็ไปช่วยกันปรับปรุงพูดคุยกับทางชาวบ้านดูว่าทำยังไงเราถึงจะเปลี่ยนฝายชะลอน้ำแบบที่มันเสียหายนะครับให้มันสามารถเก็บน้ำได้ครับฝายแกนดินซีเมนต์นะครับเป็นฝายเตี้ยครับเป็นฝายชะลอน้ำแบบชั่วคราวเท่านั้นเองแต่ สันฝายนะครับมันจะสูงอยู่ประมาณสัก1 เมตร1 เมตร 50ไม่เกินนี้ครับแต่ร่องแกนความพิเศษของเขาก็คือเราจะขุดลึกลงไปครับต่ำกว่าครับท้องลำห้วยครับประมาณ2 เท่าของความสูงและก็มีหูฝายที่เข้าไปในตลิ่งครับลักษณะของเขาก็คือการเก็บน้ำยืดทางเดินของน้ำใต้ดินให้มันนานขึ้นฉะนั้นถ้าการยืดทางเดินของน้ำมันนานขึ้นน้ำมันจะอยู่ในดินได้และก็จะซึมเข้ามาในตลิ่งแต่ตัวฝายเตี้ยครับไม่ได้สูงครับเน้นนะครับไม่ได้สูงและฝายจะต้องมี slope หน้าหลังคำว่ามี slope หน้าหลังก็คือช่วงที่เราทำมานะครับฝายแทบทุกตัวมันจะมีปัญหาเรื่องของตะกอนฉะนั้นถ้าไม่มี slope หน้า slope ท้ายนะครับ slope หน้าหมายถึงว่าครับเวลาที่น้ำมาแรงๆครับตัวตะกอนมันจะปั่นแล้วข้ามตัวฝายไปส่วน slope ท้ายครับถ้ายิ่งยาวยิ่งดีก็คือมันจะมีเรื่องของทางเดิมของพวกสัตว์น้ำอะไรต่างๆนะครับเข้าว่ายย้อนกลับขึ้นมาได้และมันจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการไหลของน้ำเพราะว่าฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยฝายชั่วคราวเนี่ยมันเตี้ยครับฉะนั้นก็เคยเกิดขึ้นของทางภาคอีสานครับช่วงปี 2559 2560 ครับประมาณสัก200 แห่งที่ผมตระเวนดูช่วยแต่ว่ามันไม่ได้เกิดแค่เฉพาะของภาคอีสานครับมันก็จะไปเกิดผมมีโอกาสทำภาคเหนือครับประมาณสัก 6-7 จังหวัดแล้วก็ข้ามไปทำในประเทศพม่าครับ สัก 20 แห่งประมาณนี้ครับแล้วก็มีโอกาสลงไปทำที่3จังหวัดชายแดนใต้ครับก็เป็นยะลาปัตตานีนราธิวาสเป็นลักษณะของฝายแกนดินซีเมนต์ที่ไม่ได้กว้างมากนักครับจากนั้นมาพอถึงปี 2500 ครับ62ครับเราก็ยังเล็งเห็นว่าบางส่วนครับทำยังไงเราถึงจะแก้ไขเรื่องของตรงที่ขาดน้ำที่อยู่นอกเขตชลประทานได้ครับก็เกิดเป็นขยายผลครับเป็นลักษณะของฝายแกนดินซีเมนต์ขยายขึ้นอีกประมาณสัก100 แห่งประมาณนี้ครับจนกระทั่งปี 2562 เข้า 2563 ครับ มีโอกาสเข้ามาพูดคุยกับท่านดร.สมศักดิ์คุณเงินครับเรามาดูเรื่องของฝายสิริครับมันเป็นลักษณะของฝายครับที่อยู่ติดกับเขื่อนอุบลรัตน์มันเป็นฝายหินทิ้งเดิมครับแต่ช่วงหน้าแล้งนะครับฝายหินทิ้งไม่สามารถเก็บน้ำได้ครับก็เลยคุยกับทางท่านสมศักดิ์แล้วก็ผู้นำครับรอบๆนั้นว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถเก็บน้ำครับที่มันเป็นลักษณะของแก้มลิงขอบเขื่อนโดยที่เราไม่มีเงินที่จะไปขุดลอกครับในตอนนั้นก็เกิดการเป็นการทอดผ้าป่าขึ้นมาครับได้เงินประมาณ 350,000 ในตอนนั้นครับเรามาทำแทนฝายเดิมซึ่งเป็นฝายหินทิ้งอยู่ครับเป็นลักษณะของแกนดินซีเมนต์เพื่อป้องกันช่วงที่ในฤดูที่น้ำหลากครับเราชะลอน้ำให้เขาเดินทางได้ช้าลงแต่สิ่งที่ได้กลับคืนมาก็คือเราได้น้ำอยู่ในพื้นที่ของแก้มลิงขอบเขื่อนครับประมาณ 3,000 ไร่ครับ ประมาณ 6,000 ไร่โทษทีประมาณ 6,000 ไร่ได้น้ำประมาณ 3 ล้านคิวแต่เป็นพื้นที่ของเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งเราไม่ต้องไปเวนคืนเพิ่มเติมแต่มันอยู่ขอบเขื่อนซึ่งบริเวณขอบเขื่อนเนี่ยเขาไม่มีโอกาสใช้น้ำอยู่แล้วครับก็ปัจจุบันนี้นะครับยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่ครับจากคำว่าเป็นฝายชั่วคราวที่ใช้วงเงินแค่ 300,000 กว่าบาทเราได้น้ำถึงหลายล้านคิวมากก็เกิดเป็นลักษณะของแก้มลิงขอบเขื่อนครับจนกระทั่งมาพอเข้าปี 2562 ปลายๆครับผมมีโอกาสเข้าไปร่วมงานครับ ของทางกรรมาธิการกับท่านอาจารย์ประสานนี่นะครับครับ ก็กับท่านอาจารย์ไปร่วมกับท่านอาจารย์สังสิทธิ์ก็มีโอกาสผมเองก็เดินทางทำฝายทั่วประเทศแต่สิ่งที่เราเจอขึ้นมาอย่างหนึ่งครับถ้ามาเทียบกับภาคอีสานเราภาคอีสานเราครับเป็นที่ที่ค่อนข้างที่จะราบฉะนั้น ฝายค่อนข้างที่จะมีขนาดที่จะใหญ่กว่าทางฝายทางภาคเหนือครับผมมีโอกาสเดินทางที่ไปภาคเหนือครับเขาทำฝายอยู่แล้วนะครับเยอะเลยแต่ฝายทุกชนิดดีนะครับแต่ว่ามันมีหน้าที่ที่แตกต่างกันก็คือเขาจะมีฝายกระสอบฝายหินทิ้งฝายไม้ไผ่พวกนี้นะครับเราก็เลยไปแนะนำให้เขารู้จักว่า เราทำผสมผสานกันไปเลยครับทำยังไงเราถึงจะสามารถเก็บน้ำในดินได้นานขึ้นและก็ลงทุนได้น้อยครับก็เลยเกิดเป็นฝายเขาเรียกว่าฝายทำมือครับเป็นฝายที่ไม่ได้กว้างนักมีความกว้างประมาณสัก3 เมตร 4 เมตรครับในฝาย1ลูกนะครับใช้เงินทุนนะครับน้อยมากครับมันจะใช้ปูนประมาณ 10-15 ถุงเท่านั้นเองครับก็สามารถสร้างเป็นฝายได้เป็นฝายเตี้ยๆนะครับมีความสูงอยู่ประมาณสัก 50-75 เซนครับแต่มีความลึกประมาณสัก1.50 เมตรถึง 2 เมตรครับก็เริ่มทยอยทำขึ้นจากนั้นมาครับสิ่งที่เราได้ครับตอนที่แรกครับมีชมรมที่ออกเงินให้ทางชาวบ้านครับทำฝายครั้งแรกสุดครับประมาณ10 แห่งเราคิดเรามองดูครับมันทำอยู่ในหน้าแล้งไม่มีน้ำที่จะมาใช้ดินกับปูนผสมกันที่จะบดอัดนะครับแต่ปรากฏว่าเราขนน้ำขึ้นไปครับใส่ถังขึ้นไปในครั้งแรกสุดครับพอทำฝายเสร็จครับวันรุ่งขึ้นมันมีน้ำยกระดับอยู่ในฝายฉะนั้นฝายลูกที่2ที่3เราก็มาตักเอาน้ำในฝายที่1นะครับขึ้นไปทำฝายที่2ที่3อยู่ก็ใช้เวลาทำฝายลูกละ1วันครับ10 วันเราทำเสร็จไป10 แห่งในตอนนั้นนะครับพอปัจจุบันพอเราขยายผลให้พื้นที่ของจังหวัดน่านจังหวัดน่านเป็นจังหวัดเดียวนะครับที่มีกลุ่มผู้ใช้น้ำมากที่สุดในประเทศไทยคราวนี้พอมีกลุ่มผู้ใช้น้ำเราขยายผลได้ง่ายขึ้นก็คือเราแนะนำให้กลุ่มผู้ใช้น้ำครับรู้จักเรื่องของฝายแกนดินซีเมนต์ทำคู่ไปกับฝายผสมผสานที่มีอยู่แล้วครับก็ให้ทำฝายอย่างอื่นก็ต้องทำนะครับไม่ใช่ว่าฝายอย่างอื่นไม่ทำเพราะว่าฝายอื่นเขาก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันไปก็ปัจจุบันนี้นะครับผมลงไปที่ตำบลบ่อสวกตำบลเลืองตำบลนาซาวอำเภอเมืองของจังหวัดน่านครับ3ตำบลนี้นะครับไม่มีผังน้ำอยู่ในจังหวัดของสทนช.ในตอนนั้นนะครับก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะทำยังไงถ้าเราไม่มีผังน้ำการที่เราจะทำงานพวกนี้มันจะยากขึ้นครับก็เลยส่งเสริมให้3อบต.นี้ครับทำ MOU ด้วยทางม.จุฬาครับเป็นคนที่ไปส่งเสริมทำพอส่งเสริมทำครับเราส่งเสริมทำเรื่องของฝายชะลอน้ำแกนดินซีเมนต์ซึ่งตอนนั้นตั้งเป็นกองทุนปูนซีเมนต์ครับมีหลายๆส่วนเข้ามาช่วยกันเพราะว่าฝายลูกหนึ่งมันใช้ปูนนิดเดียวครับเป็นปริมาณที่ไม่ได้มากและก็ใช้ผสมในอัตราส่วนที่จางมากครับประมาณสัก1:20 ถึง 1:50 ประมาณนี้ จากนั้นมาพอเกิดการทำฝายครับสิ่งที่ได้ตามมาก็คือเราทำจุดค่าพิกัดและเส้นทางของน้ำครับใน3อบต.ที่ตกลงกันมันก็เลยได้ขึ้นมาเป็นเส้นทางของน้ำและในแต่ละจุดครับจะมี QR code ให้เข้าไปเสิร์ชดูว่าในแต่ละจุดครับมันจะเป็นฝายรูปแบบยังไงใช้เงินทุนประมาณเท่าไหร่ครับแล้วผักน้ำลงมายังไงตามเส้นทางของ3แห่งนี้ครับจากนั้นมาปัจจุบันนี้นะครับก็เกิดการทำ MOU ร่วมกันในจังหวัดน่านครับปัจจุบันนี้ผ่านมาประมาณ2ปีกว่าครับเกิดทำฝายแกนดินซีเมนต์ในจังหวัดน่านด้วยเงินของ กองทุนปูนซีเมนต์แต่แรงงานกับค่าทุกอย่างเป็นของชาวบ้านช่วยกันช่วยร่วมแรงกันครับปัจจุบันนี้สร้างไปแล้วประมาณสัก700แห่งใน2ปีที่ผมลงไปมาครับสิ่งที่ได้ตามมาก็คือตอนนี้ครับ3ตำบลนี้ครับ ไฟป่ามันลดลงเพราะว่ามันมีความชื้นอยู่ในลำน้ำและเป็นลักษณะของแนวเส้นทางเดียวกันครับในจังหวัดน่านก็เลยเกิดเป็นเรื่องของผังน้ำเพิ่มเติมขึ้นมาครับสามารถตัวพวกนี้ครับเอาไปขยายผลตามที่อย่างต่างๆได้เพื่อให้เกิดเป็นลักษณะของเพื่อที่เราจะรู้ผังน้ำรู้ว่าในแต่ละที่เราจะใช้น้ำเท่าไหร่รู้สมดุลน้ำว่าถ้าเรามีน้ำเท่านี้ครับเราจะบริหารในการใช้ยังไงครับจากนั้นมาพอได้น้ำแล้วนะครับ ช่วง2ปีที่ผ่านมาก็ผมไปส่งเสริมเพิ่มเติมก็คือคุณมีน้ำแล้วคุณจะใช้น้ำยังไงให้คุ้มค่ามากที่สุดครับก็เลือกทำพืชที่อยู่ เป็นการเกษตรใช้น้ำน้อยก็คือปกติครับถ้าหลังนาข้าวแล้วเขาก็รออย่างเดียวก็คือน้ำฝนก็ทิ้งนาไปเลยครับพอมีน้ำขึ้นมาใช้ในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากนักครับก็ไปส่งเสริมทำเรื่องของการปลูกพืชผักครับ หลังจากฤดูทำนาด้วยระบบน้ำหยดครับก็ทางด้านนู้นครับไปเน้นเหมือนกับทางภาคอีสานครับก็จะไปเน้นผลไม้ก็คือพริกมะเขือเทศแตงกวาฟักทองประมาณนี้ครับก็ขยายผลก็ปัจจุบันนี้ครับจากเดิมที่หลังจากฤดูทำนาต้องรอแต่น้ำฝนทุกวันนี้แต่ละที่ที่มีฝายชะลอน้ำอยู่ครับเขาสามารถขยายผลเรื่องของการทำพืชนอกฤดูได้ซึ่งจากเดิมครับจังหวัดน่านต้องซื้อผักผลไม้ครับเข้ามาจากต่างจังหวัดครับตอนนี้ครับ2ปีที่ผ่านมาก็จะเริ่มมีตัวพวกนี้เข้ามาทดแทนครับ ในปัจจุบันคราวนี้เรากลับมาถึงภาคอีสานของเราเหมือนเดิมคราวนี้ภาคอีสานครับปัจจุบันนี้ครับก็กำลังมีการขยายเรื่องของการทำฝายไประดับนึงเนาะแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของการใช้น้ำครับเมื่อปีที่แล้วครับมีโอกาสได้พูดคุยกับ ท่านผู้ว่าท่านไกรสรกองฉลากครับท่านไกรสรเนี่ยก็เลยประชุมทั้งจังหวัดครับว่าทำยังไงจังหวัดขอนแก่นนี่ครับเป็นต้นของฝายแกนดินซีเมนต์อยู่แล้วถึงจะได้สามารถสร้างฝายได้ท่านก็เรียกประชุมทั้งจังหวัดครับก็จังหวัดขอนแก่นมี26อำเภอครับก็ มีโอกาสท่านให้แนวนโยบายกับท่านนายอำเภอทุกอำเภอครับพยายามทำฝายชะลอน้ำให้ได้ประมาณอำเภอละ2แห่งครับปัจจุบันนี้สร้างไปเกินกว่า52ครับน่าจะประมาณสัก64ครับตอนนี้ท่านผู้ว่าก็ยังให้แนวนโยบายว่าปีนี้ครับจะทำให้ได้อีกประมาณสัก73แห่งครับเป็นลักษณะของเงิน CSR ในส่วนหนึ่งครับก็พยายามที่จะผลักดันให้แนวทางพวกนี้เกิดขึ้นถ้าทำตัวพวกนี้เกิดขึ้นได้ก็คือมันจะแก้ไขปัญหาต่างๆตามมาก็คือถ้าเราทำน้ำให้มันเดินทางได้ช้าลงเขาจะอยู่ในดินได้นานขึ้นก็จะลดการท่วมหลากและถึงในฤดูแล้งครับเราจะมีน้ำใช้แต่สิ่งที่เราทำนะครับเราไม่ได้ใช้น้ำที่อยู่ในลำน้ำลำห้วยอย่างเดียวนะครับการที่ชะลอน้ำไว้ในลำห้วยครับมันจะยกระดับน้ำตื้นบริเวณที่ห่างออกไปประมาณสัก 200-300 เมตรหรืออย่างพะเยาครับห่างไปประมาณ500 เมตรเราก็ใช้วิธีการใช้บ่อน้ำตื้นที่อยู่ด้านข้างๆนะครับไม่ได้มาสูบน้ำบริเวณลำห้วยครับสูบลักษณะของบ่อน้ำตื้นที่ขุดเป็นวงบ่อลึกประมาณ5 เมตรเราก็ใช้น้ำบริเวณนั้นครับตรงไหนที่มีแก้มลิงก็ให้วิธีการชักน้ำเข้าไปเก็บครับเท่าที่ปัจจุบันนี้ทำได้ก็หลายแห่งครับก็กำลังดำเนินการเกี่ยวกับการชักน้ำเข้าไปเก็บแล้วก็ทำเป็นบ่อแก้มลิงแล้วก็พยายามผลักดันตรงไหนที่มี บ่อมีอ่างน้ำอยู่แล้วครับก็ทำเป็นลักษณะของแก้มลิงขอบเขื่อนครับเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเรื่องของพื้นที่เพิ่มเติมแต่เรามีน้ำที่กับเก็บได้เยอะขึ้นครับก็ประมาณนี้ครับทุกท่านครับท่านวิทยากรครับ
ขอบคุณครับปรบมือให้ครับคุณสุภัทรดิตนะ เป็นความบังเอิญนะครับ บังเอิญผมเนี่ยเป็น ที่ปรึกษาชุดอาจารย์สังสิทธิ์ด้วย ผมลงพื้นที่กับ อาจารย์ป้อมเนี่ย ชื่อเล่นอาจารย์ป้อมนะฮะสกุลสุภัทรดิตเนี่ย ผมไปดูที่เชียงรายผมไปดูที่เชียงม่วน จังหวัดพะเยาแล้วผมไปดูที่จังหวัดแพร่ นายกอนุวัฒน์วงศ์วรรณนายกอบจ.จังหวัดแพร่